พวกมึงโดนกูแล้วมึงโดนกูแล้วแค่นั้นแหละ แล้วพวกมึงโดนกูแน่แล้วพวกมึงโดนกูแน่แค่นั้นแน่แค่นั้นแน่ ขออนุญาตเลย ทำ quest ขออนุญาตปิดไฟด้วยเดี๋ยวมันเจอศพ อ้าวมีปิดประตูด้วยเว้ย เอาจัด ฮัลโหล ทำไรอ่ะ ทำไรเอ็ม เอ๊ะทำไมมันจุดไฟไม่ได้วะ
ทำ quest ทำ quest
อ๋อ อ๋อโอเค
มันตันวะ
ฮัลโหลฮัลโหล
ผมไม่ต้องมาขึ้นทางนู้นเลยเหรอ ไปเอาทางนี้ก็ได้
ศพศพ
โอ้ย
มีคนตุยมีคนตุยตัวหน้าตัวตา
โอ้ยเอ็ม
ตาย
เป็นนักชันสูตรกูน่าจะแบบชันสูตรก่อนกดโหวตอ่ะ
เอา
ลืมเลยอ่ะ
จบเลย
เจอเคสอยู่ด้านบนเจอเคสเจอเคสอยู่ด้านบนนะ
เจอศพตรงไหนอ่ะเจอศพตรงไหนอ่ะ
เจออยู่ในห้องอะไรนะ
ไอ้รูปปั้นไอ้
ไอห้องไอเหมือนกับที่มันเป็นหุ่นฆ่าสมัยก่อนอะ
ไอ้รูปปั้นร้องไห้อ่ะใช่ป่ะเห็นร้องไห้
ใช่
อ๋อดูแบบไม่ได้
โหวตใครอ่ะ
ใครดี
ข้ามข้ามไปก่อนไหม หรือว่า
ไม่รู้อ่ะ
เอาเลยละกัน
เสร็จแล้ว quest ได้เสร็จ
วงนัววงนัว
กูข้ามนะ
แน่มีคนโหวตกูด้วย
อุ้ยสามเข้าคุกวะเนี่ย ไม่มีคุกนี่หว่าแบบนี้ รอดไปบอส
แน่พวกมึงหมดกูแน่พวกมึงหมดกูแน่ไอ้ซัดพวกมึงหมดกูแน่เดี๋ยวมึงโดนไอ้ไอ้พวกส้นตีนเดี๋ยวมึงโดนกู หมดกูแน่ฮะ
เสียงไม่
โอ้ยมึงยืนทำอะไรตรงนี้เลย
มึงหมดกูแน่ เอาเหี้ยมาผิดทาง เอ้า เอ้ยกูหาทางออกไม่เจอ อันนี้เหรอวะ ส้นตีน นี่ นี่คืออะไรอ่ะ อู้ มีเสียงระฆังด้วย อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อคือห้าม ห้ามสั่นระฆังห้ามสั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง อันนี้อ่ะ ประตูปิดไอ้เหี้ยกูออกไม่ได้ ชลา
เฮ้ยหัวไอ้เคตายไปแล้ว
หายไปคนหนึ่งมั้ยเนี่ย
อันนี้เหลือใครอ่ะ
หายเฮ้ย
สีเหลืองสีเหลือง
คิมหาย คิมหาย
กูกูกลัวกูกูกลัว
เรียบร้อย ชนะว่ะไอ้บอสไอ้
ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงทำเวกันมายังวะ เอาก็ไม่จัดเลย
ไอ้เชบอสเกือบตายแล้วถ้ามีคนโหวตไม่โหวตข้ามคนหนึ่งอ่ะ
ไอ้เหี้ยใครมันโหดกูนักหนาวะไอ้เหี้ยกูก็อยู่กับไอ้คิม
ไอ้เหี้ยมึง sense โคตรดีเลยใครโหวตไอ้บอสไปวะมึง sense โคตรดีเลยกู เหลือจะเชื่อไอ้เหี้ยมึงมั่วถูกกันเฉยเลย
ไอ้กูไม่ได้โหวตมั่วกูเห็นเขาเดินขึ้นมาจากข้างบน
มึงคิดถูกกันแหละที่เป็นไอ้บอสอ่ะ กูบอกแล้วอยู่กูคนนึงมึงไม่ฟังไง
ตีเมื่อฆ่าไม่ฆ่าเอาไปเลย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนกกระทุงอ่ะกูอยากเป็นบ้างวะไอ้เหี้ยนกกระทุงอ่ะ โอ้โหมันเทเลผ่านโคตรกระจอกเลยไอ้เหี้ย โอ้ยกูละปวดใจว่ะ อาโรตีน้อยฆ่ากูดิฆ่ากูดิ ฆ่าฆ่ากูดิฆ่ากูดิฆ่ากูดิ ฆ่าดิฆ่าดิฆ่าดิสิฆ่าดิ ฆ่าดิ เป็นเซ
ได้
กูเป็นเซเลบผ่านนะเว้ย ฆ่าปุ๊บนี่เด้งขึ้นเลยนะ
พาไปนะ
<laughs>
จับจับทีที พี่เป๊ะเหี้ยเหรอ
เนี่ยเออฆ่าเลยฆ่าเลยฆ่าได้ฆ่าเลยฆ่าได้ฆ่าเลย
เป็นไรเป็นไรฮะ
แน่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 เดี๋ยวดูเดินไปเจอศพปะเนี่ยเดินไปเจอศพปะเนี่ย โอ้โห ใครมันทำรูปปั้นแม่งเลยขนาดนี้วะเนี่ย ปรับคลื่นให้ตรงกัน มันปรับคลื่นยังไงให้มันตรงกันวะ
ต้องจูนก่อน จูนแบบตรงกันนะ
มาซิโร่
จูนก่อนไง
แป๊บนึงนะแป๊บนึง
ลองดูปะล่ะ
แป๊บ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 
เราเราคือหนึ่งเดียวกัน
ฮะอะไรนะซี
เนี่ยเราคือหนึ่งเดียวกัน
อ๋ออยู่อยู่อยู่ด้วยกันเหรอนะ
ขยับไหมขยับไหม
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจเข้าใจแล้ว
มาเลย
อ๋อถ้าเกิดสมมติว่าแบบมีคนตายคนหนึ่งก็
เอาให้เนียน
ได้แป๊บนึงนี่ใจเย็น เฮ้ย
เอางี้มาเหยียบมาละ ไอ้ตรง อีกนิดนึงเหยียบมาอีกนิดนึง
เดี๋ยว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 ครับ
เมื่อกี้เมื่อกี้กำลังเนียนเลยอ่ะเมื่อกี้
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นชัวร์
โหวตกูดิเฮีย กูบอกเลยไม่ใช่กูแค่นั้นแหละไอ้เหี้ย ให้ให้รู้ว่าแค่ไม่ใช่กูก็พออ่ะ ถ้ามึงไม่เชื่อมึงก็โหวตกูไอ้เหี้ยแค่นั้นแหละ
ตอนนี้ยังไม่
กูไปแล้วไอ้เหี้ยกูพูดแค่นี้แหละกูไปแล้ว
ยังไม่มีคนตายใช่ปะ
ไม่รู้ไอ้ซีโร่เป็นอะไรอ่ะเป็นโรอะไร
เป็นไอ้นี่อ่ะ อะไรนะร่างทรง
ยังไม่มีคนตายใช่ไหม
ใช่ใช่ถึงคนอยู่เลย
โอเคโอเค
เขียนไม่ได้
จริงไงทำอะไรเนี่ยทำ quest ดีกว่า นะนะ
ไม่เสร็จอะไรเห็นไหมไอ้เหี้ยคุยก็ไม่เสร็จอะไรเห็นไหมไอ้เหี้ยไอ้บอสฮัลโหลบอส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 ได้ยินไหมบอสได้ยินไหม
ไอ้ตี กูก็ว่าอยู่ทำไมกูได้ยินเสียงมึงกูว่าอยู่ทำไมกูได้ยินเสียงมึงไง กูก็ว่าอยู่ทำไมกูได้ยินเสียง กูว่าอยู่ทำไมกูได้ยินเสียงตีใกล้ๆวะตอนกัน ไอ้เหี้ย เฮ้ยตีถ้าเกิดเจอคนเราต้องตะโกนเลยนะเว้ยมึงเข้าใจปะถ้าเกิดเจอคนเราต้องตะโกนเลยนะไอ้เหี้ย
กูไม่ได้ทำเหี้ยอะไรทำเหี้ยอะไร
เอ้ยตีได้ยินไหมตีได้ยินเปล่าตี เจอเจอคนเราต้องตะโกนนะฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลกูอยู่ในท้องกัน
มีอะไรให้สารภาพไหมคนหนึ่ง
ไอ้เหี้ย เฮ้ยเมื่อกี้คล้ายๆกันอะเมื่อกี้
โหดจัดโหดจัด
ไอ้เหี้ย กูกูลงไปอยู่ในท้องไอ้กัสอะไอ้เหี้ยสามคนอะสามโตไอ้เหี้ย โอ้
ใจเย็นผมเป็นนายอำเภอผมเป็นนายอำเภอใจเย็น
อ๋อโอเคเมื่อกี้เมื่อกี้ฆ่าใช่ฆ่าไอ้กัสใช่ปะ
ตายตรงไหนไอ้กระตายตรงไหนอ่ะ
คิมเมื่อเมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้คิมฆ่าไอ้กัสใช่ปะ
ก็เห็นก็เห็นอยู่เนี่ย
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่ามันต้องมันต้องมีอีกคนนึงเว้ยที่ไม่ใช่นกกระทุงอ่ะ ข้ามข้ามไปก่อนแล้วกันข้ามไปก่อนแล้วกัน
เฮ้ยเดี๋ยว
ข้ามก่อนข้ามก่อน
โอ้โหโอ้โห
โอ้โห
โอ้โห
อ้าว ในอำเภอไปแล้ว
นายอำเภอไปแล้วมันอาจจะไม่ใช่นายอำเภอก็ได้นะเว้ย
ไอ้ก็ยังฮาเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันคือนายอำเภอเหี้ยละ เฮ้ย
แป๊บนึงก่อน ไอ้เหี้ยไอ้การไส้แตกไอ้เหี้ย อย่างฮาเลยเหี้ยกูโดนเด็กตั้งแต่ต้นเกมเลยกูไม่ได้ทำ
กูกูก็ว่าอยู่ไปตอนตอนตอนที่กูอยู่กับไอ้ตีกูได้ยินเสียงไอ้ตีพูดไกลๆวะ
กูอยู่ใน
เฮ้ยมีใครหายไปคนนึงอ่ะ
ไอ้เคไอ้เคหาย
เคหายไปไหนเค
เฮ้ยกูกูทำเพลงข้างล่างก่อน นายสองอันนี้นี่อยู่ในห้องอยู่ในห้อง <coughs> เฮ้ย เฮ้ย ตีน้อยตาย
อ่า
กูรู้แล้วว่าใครเป็นอ่ะกูรู้แล้วว่าใครเป็นเนี่ย
อ้าว ก็ชัดละล่ะ
เมื่อกี้กูอยู่กับซีเว้ย
ที่กูเห็นเอ็มเดินผ่านเว้ย
แล้วผมก็เป็นแบบร่างทรงระยะ
นั่นแหละ รู้รู้กันอ่ะรู้กันอ่ะ
เคหายไปไหนอะเค
แต่ผมเห็นผมรู้แล้วว่าคนคนตายอะกำลังเดินเข้าไป
ฮะ กูเห็นมึงเพื่อนกูเห็นมึงเดินผ่านกูเพื่อน
เคหายไปไหนอะ
กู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 ว่ากูว่าไอ้ตัวดำๆเนี่ยแหละ
ฮะ
เอาด้วย
สรุปไปเคลียร์เป็นนี่เฮียเราแพ้หมดอ่ะ
ไปใจกู ใช่ไหม <laughs>
น่าสวยกูว่าละไอ้เหี้ย
กูว่าเลย
กูกูกูเห็นไอ้ตีน้อยอยู่กับไอ้เอ็มสองคนนี่เหี้ย